อยู่หน้าวัด อยู่ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
มาค่ะมาดู
พี่น้องเฮาเบิ่งสร้างนี่
มื้อนี้พามาเบิง วัดป่าโพสันสมฤดี วัดอิหยังจะงามก็งามแน่
นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของภาคอีสานเฮาอีกแหล่งหนึ่งเป็นวัดป่าสมฤดี
อยู่หน้าวัดที่กันอยู่หน้าวัด วัดงามบ่พี่น้องวัดงามงามวัดป่าสมฤดี วัดป่าโพชันเสริมฤดี วัดป่าโพชัง โสมฤดี ทางเขาสองทาง เป็นทางเขาสองทางพี่น้องก็เป็นสามทางผมบ่ พาเบิ่งขอบเบิ่งสิภาพส้มเบิ่งขอบขอบเขาข้างมัน เป็นวัดป่าโพสัน สมฤดี มันมีสามทางผมบ่ ก็ดีเลย โอ้ทางรอบวัดด้วยกันทางรอบวัด วัดป่าโพสัน สมฤดี วัดป่าโพสันสมฤดี เบิ่งนะคะนี่เป็น อีก ประตูหนึ่งบ่นอน ประตูนี่คืองามแท้ โอ้ยสวยจังเลย เห็นบ่ค่ะเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่พี่น้องคืองามแท้ วัดป่าโพสัน สมฤดี นี่ประตูที่สาม ประตูนี่ ลอดท้องสร้าง ประตูนี้ลอดท้องสร้าง มีสามประตู วัดป่า โพสัน สมฤดี รอบนอกค่ะรอบนอกวัด เป็นกำแพงวัด กำแพงที่สวยงามที่สุด มีรูปปั้น สวยมาก นี่เป็นประตูกลาง ประตูกลาง มันจะมีประตูสองข้าง ข้างซ้ายข้างขวา ประตูงามค่ะ